그래서 난 NUNU NANA NUNU NANA Put 'em up in the air. 누나 나나 Like this so na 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 누나 누나
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฝ้ายนะคะในรายการปล่อยท่า 5 นาทีค่ะ โอ้โห หายหน้าหายตากันไปนานเลยคิดถึงกันไหมคะ แต่ว่าถ้าใครมีช่องทาง TikTok ของ Monkeytown นะคะ ก็จะได้พบเห็นครูฝ้ายลงคลิปอยู่บ่อยๆ ช่วงนี้นะทั้งครูฝ้ายครูโอ๊ตครูป้อมครูล็อตครูออฟเราต่างลงคลิปใน TikTok กันเยอะมาก และอย่างวันนี้เพลงที่ครูฝ้ายจะมาสอนครูฝ้ายก็ได้ลง TikTok ไปแล้ว กระแสตอบรับดีมากๆเลย วันนี้นะคะครูฝ้ายจะสอนเพลง NUNU NANA นะคะ เป็นเพลงที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เต้นกันแบบว่าโอ้โหเอวพลิ้วมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่าแรกนะคะเขาจะปล่อยฟรีนะคะ สักประมาณ 1 2 3 นะคะ แล้วหยุดที่จังหวะ 4 5 กรีดมือพร้อมโรเป็น 4 5 โรจากซ้ายไปขวาแบบนี้พร้อมมือนะคะ เสร็จปุ๊บ ยักคอนิดนึงเอียงไปทางซ้าย ไปข้างหน้าด้วยจังหวะที่ and 6 เสร็จปุ๊บหยุดจังหวะ and 7 มือขวากระดิกพร้อม point ขาซ้ายเอาสะโพกไปทางขวา and 8 แบบนี้เหมือนกวักมือเรียกนะคะ เสร็จปุ๊บต่อไปให้ชิดขาซ้าย พร้อมมือขวาขึ้นแล้วกางขาที่จังหวะ and 1 เอียงไปทางซ้าย and 2 เอียงไปทางขวา and 3 เอียงไปทางซ้ายเสร็จปุ๊บชิดเด้งขึ้นที่จังหวะ and 4 หยุด and 7 เบี่ยงตัวเหมือนโดนกระชาก เอาไหล่ซ้ายขึ้นไปข้างหน้าขาขวาเดิน and 5 เสร็จปุ๊บนะคะ ออกเป็นมือเปลี่ยนแบบนี้นะคะ พร้อมกางขาเล็กน้อย and 6 เก็บมือมาตรงกลางเสร็จปุ๊บออกจังหวะ and แล้ว wave ไปทางขวา 7 เสร็จ wave ไปทางซ้าย 8 แบบนี้นะคะ คือ wave เสร็จยกขาขึ้น wave เสร็จยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ พอเสร็จในจังหวะที่ 8 เรายกขึ้น พอวางเสร็จปุ๊บ วางขาขวาปุ๊บ มือขวาขึ้น wave มือซ้ายวางไปข้างล่างนะคะ เป็นจังหวะ and 1 ลง ล็อก and 2 คือมือขวาวางมือซ้ายตั้งฉากขึ้น 1 5 เสร็จปุ๊บไปเรียบร้อยเราลุกขึ้นนะคะโดยการที่พนมมือไปทางซ้าย เสร็จหักมือทั้งหมดเบี่ยงมาทางขวาด้วยเอว เบี่ยงไปทางซ้ายด้วยเอวเพราะมืออยู่นะคะ เสร็จสุดท้ายเบี่ยงไปทางขวาให้วางมือแบบนี้ พร้อมหันหน้า แล้วหันมาแบบนี้นะคะ เป็น 1 2 and 3 and 4 หัน and เสร็จปุ๊บ หันที่จังหวะ and roll สะโพกไปข้างหลังนะคะ 5 6 2 ทีพอเสร็จจาก 2 ทีให้สไลด์ไปทางซ้าย มือขวาเปิดมือซ้ายปัดที่หน้าอกไปเป็น And 7 เสร็จปุ๊บสะบัดแขนขวาขึ้น ยกขาซ้ายเป็น and พอวางปุ๊บเปิดขาซ้ายมือเท้าสะเอวนะคะเป็น and a 8 เสร็จปุ๊บใช้คอดันไปทางซ้าย พร้อมเปิดขาซ้ายเหมือนกันนะคะเป็นการ control นะคะเป็น 1 เสร็จปุ๊บลง 2 ขาเปิดเหมือนเดิมขึ้น 3 เสร็จปุ๊บลง 4 เสร็จรอบสุดท้ายตอนมีคออยู่เปลี่ยนจากมือที่เท้าสะเอวเป็นกวัก 5 เสร็จปุ๊บลงเหมือนเดิม 6 แบบนี้นะคะเป็น 1 3 1 2 3 4 กวักมือ 5 6 เสร็จปุ๊บเก็บในจังหวะ 7 พร้อมเอามือมา cross กัน 7 เสร็จปุ๊บออก and 8 แบบนี้นะคะเป็น 5 6 7 and 8 เอียงตัวไปทางซ้ายเสร็จปุ๊บเป็น body wave เหมือนเดิมค่ะกางขา ขวานะคะ wave ขึ้น wave ขึ้นแบบนี้2ทีนะคะ ขวา ซ้ายและทีนี้ มาที่แก้มนะคะ2ทีเป็น wave 5 and ค่ะแบบนี้นะคะ1 2 3ไป แตะที่แก้มแบบนี้นะคะ ข้อสังเกตคือครั้งแรกจะเป็นขวาซ้ายครั้งที่2จะเป็นซ้ายขวาและ wave 2ทีพร้อมแตะมือเสร็จต่อจากนั้นให้เรา cross มือพร้อมงอสะโพกไปทางซ้ายเปิดมือขวาสะโพกขวาเข้าซ้ายเสร็จปุ๊บยืดปัดบนแล้วปัดออกแบบนี้นะคะ and เปิดจิ้มสะบัดสะบัดแบบนี้ค่ะเป็นอันเสร็จฮุกเพลงนี้เลยค่ะ
떠들어 they talk about me 뭐라노 뭐라 카노 at you. 그래서 난 NUNU NANA NUNU NANA. Put 'em up in the air. NUNU NANA. Like this so na na na. Nuna nuna. Yeah. I'm trying to give you some.
ยังไงคะเรียนกับครูฝ้ายนะคะภายใน 5 นาทีได้แน่นอนแน่นอนนะคะครูฝ้ายมีทริคมาบอกตลอดเวลาว่าต้องเต้นยังไงนะคะและครูฝ้ายนะขอให้ทุกคนติดตามช่องทางของ Monkeytown เหมือนเดิมนะคะ3ช่องทางหลักก็จะมี IG Facebook YouTube พิมพ์ว่า Monkeytown ArtistAcademy และน้องใหม่ของเรา TikTok ให้พิมพ์ว่า monkeytown.mt อย่าลืมไป follow กันนะคะและครูฝ้ายเนี่ยไม่ได้มาแค่เพลงเดียวมีอีกเพลงหนึ่งที่จะมาสอนใน EP หน้าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนานา Like this นานา
떠들어 they talk about me 뭐라노 뭐라 카노 at 그래서 난 NUNU NANA NUNU NANA. Put 'em up in the air. NUNU NANA. Like this, so na na na. 누나 누나. Yeah. I'm trying to give you some.